Galaxy ทางช้างเผือกเป็น Galaxy ที่สำคัญ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายที่สุดในจักรวาลที่เราศึกษาอยู่นอกเหนือจากระบบสุริยะของเรา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Galaxy นี้ Galaxy ทางช้างเผือกมีลักษณะเป็นรูปของเกลียวหลายเกลียว ซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เต็มไปด้วยระบบดวงดาวที่เชื่อมโยงกัน และประกอบไปด้วยดาวเคราะห์หลายพันล้านดวง Galaxy ทางช้างเผือกมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 100,000 ปีแสง และถือว่ามีดาวฤกษ์ประมาณ 100-400 พันล้านดวง ทั้งนี้จำนวนดาวฤกษ์ที่แท้จริงอาจมีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับวิธีการที่ใช้ในการนับและการค้นพบดาวใหม่ๆ ซึ่งมีผลต่อการคาดการณ์จำนวนดาวใน Galaxy Galaxy ทางช้างเผือกตั้งอยู่ในกลุ่มดาราจักรท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวใหญ่ที่เรียกว่ากลุ่มดาราจักรเวอร์โก โดยมีดาราจักรที่อยู่ใกล้เคียงกับทางช้างเผือก เช่น ดาราจักรอันโดรเมดา เป็น Galaxy ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อยู่ในระยะใกล้ของเรา นอกจากนี้ยังมีดาราจักรเพื่อนบ้านขนาดเล็ก เช่น ดาราจักรเหยียบพระจันทร์ และดาราจักรแคระ ซึ่งมีสถานะเป็นดาราจักรเสริม Galaxy ทางช้างเผือกมีโครงสร้างหลักที่ประกอบไปด้วยสสารมืด ซึ่งสันนิษฐานว่าส่วนใหญ่ของมวลใน Galaxy นี้เป็นสสารชนิดนี้ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงไม่สามารถมองเห็นมันได้โดยตรง สสารมืดมีความสำคัญต่อการก่อตัวและการสร้าง Galaxy เนื่องจากมันช่วยดึงดูดและรวมตัวของดาวฤกษ์และเนบิวลา สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Galaxy ทางช้างเผือกคือ ศูนย์กลาง ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นของดาวมากที่สุด ในบริเวณนี้เราพบเห็นหลุมดำมวลมหาศาลที่มีชื่อว่า Sagittarius A ซึ่งมีมวลประมาณ 4.1 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ หลุมดำนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการเคลื่อนที่ของดาวที่อยู่ในใกล้เคียง และมีบทบาทในการศึกษากลศาสตร์ของสสารมืด Galaxy ทางช้างเผือกยังเป็นแหล่งสำคัญในการศึกษาวิวัฒนาการของดาว และการเกิดใหม่ และกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการล่มสลายของดาวฤกษ์ การกำเนิดดาวใหม่ และการใช้โทรทรรศน์อวกาศ อย่างเช่น กล้องโทรทรรศน์ฮับเบิล นักวิทยาศาสตร์ศึกษาวิธีที่ดาวและ Galaxy ต่างๆ ได้รับการก่อตัวและวิวัฒนาการได้มากขึ้น เมื่อเราพูดถึง Galaxy ทางช้างเผือก เราจะต้องไม่ลืมเรื่องที่น่าทึ่งเกี่ยวกับดวงดาวที่อยู่ภายใน ก่อนถึงความลึกลับการศึกษาดาวฤกษ์ เช่น ดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวหลักของเราที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ 4.6 พันล้านปีที่ผ่านมา ดาวฤกษ์ใน Galaxy ทางช้างเผือกมีอายุที่แตกต่างกัน ดาวบางดวงอาจเกิดขึ้นใหม่ ในขณะที่ดาวอื่นๆได้ใช้ชีวิตอย่างยาวนาน และกำลังเข้าใกล้ช่วงเสื่อมสลาย ทางด้านการส่งสัญญาณเพื่อศึกษา Galaxy นักวิทยาศาสตร์ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำความเข้าใจและวิวัฒนาการของทางช้างเผือกเกิดขึ้นอย่างไร การใช้งานของกล้องโทรทรรศน์ในหลายช่วงของสเปกตรัมที่ไม่ใช่แสงที่มองเห็นได้ โดยรวมเอาอินฟราเรดและไมโครเวฟ ซึ่งทำให้สามารถมองเห็นวัตถุที่ห่างไกลหรือซ่อนอยู่ภายในเนบิวลา ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้การศึกษาทางวิทยาศาสตร์แล้ว Galaxy ทางช้างเผือกยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและศิลปะของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านความเชื่อในตำนาน หรือแม้กระทั่งนิยายวิทยาศาสตร์ที่มีการอ้างอิงเกี่ยวกับจักรวาลอันกว้างใหญ่ และการค้นพบความหมายของชีวิตในจักรวาล ท้ายที่สุดแล้ว Galaxy ทางช้างเผือกมีความสำคัญไม่เพียงแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบด้านวัฒนธรรมและความเชื่อ ความเข้าใจถึงที่มาของมนุษย์ในจักรวาล และจะยังคงเป็นหัวข้อที่นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วไปให้ความสนใจศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดไป